กระทรวงคมนาคมเผยความคืบหน้าโครงการสะพานข้ามทะเลสาบสงขลาระยะทาง 7 กิโลเมตร ซึ่งณเวลานี้นะครับอยู่ในขั้นตอน EIA คาดว่าจะลงนามก่อสร้างในปลายปี 2568 และสามารถเริ่มก่อสร้างได้ในช่วงต้นปี 2569 รายละเอียดของข่าวจะเป็นอย่างไร ติดตามได้ทาง UpFuture Channel ได้เลยครับ เมื่อวันที่ 31 ตุลาคม 2568 ที่ผ่านมานายพิพัฒน์ รัชกิจประการรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมได้มีการลงพื้นที่จังหวัดสงขลาเพื่อติดตามความคืบหน้าของโครงการโครงสร้างพื้นฐานสำคัญในพื้นที่ชายฝั่งอ่าวไทยตอนล่าง โดยมีประเด็นสำคัญนะครับก็คือโครงการก่อสร้างสะพานข้ามทะเลสาบสงขลาเชื่อมตำบลเกาะใหญ่อำเภอกระแสสินจังหวัดสงขลาไปยังอำเภอเขาชัยสนจังหวัดพัทลุง โดยโครงการดังกล่าวนะครับมีระยะทางรวมประมาณ 7 กิโลเมตรใช้งบประมาณ 4,841 ล้านบาทโดยแบ่งเป็นค่าก่อสร้างประมาณ 4,700 ล้านบาทและค่าควบคุมงานและดำเนินการอื่นๆประมาณ 141 ล้านบาท โดยขณะนี้นะครับอยู่ในขั้นตอนการจัดทำรายงานวิเคราะห์ผลกระทบทางด้านสิ่งแวดล้อมหรือว่า EIA และรวมถึงขั้นตอนเตรียมความพร้อมก่อนเสนอคณะรัฐมนตรีอนุมัติต่อไป ทั้งนี้นะครับทางกระทรวงคมนาคมได้มีการตั้งเป้าหมายว่าจะสามารถลงนามสัญญาก่อสร้างได้ในช่วงปลายปี 2568 นี้และดำเนินการก่อสร้างในช่วงปี 2569 ถึงปี 2571 ภายหลังเสร็จสิ้นขั้นตอนด้านกฎหมายการสำรวจพื้นที่และการประกวดราคา สำหรับโครงการสะพานข้ามทะเลสาบสงขลานะครับเป็นโครงสร้างคมนาคมสำคัญที่ประชาชนในพื้นที่เสนอและผลักดันมาอย่างยาวนานกว่า 30 ปีโดยคาดว่าจะช่วยลดระยะเวลาการเดินทางระหว่างจังหวัดสงขลาและพัทลุงซึ่งจากเดิมนะครับต้องใช้เวลาเฉลี่ย 45-60 นาทีเหลือเพียงประมาณ 10-12 นาทีเมื่อเปิดใช้งาน มาต่อกันที่โครงข่ายทางถนนกันบ้างนะครับ ทั้งนี้ทางกระทรวงคมนาคมได้มีการเร่งรัดการดำเนินการโครงการสำคัญได้แก่โครงการทางเลี่ยงเมืองหาดใหญ่ด้านตะวันออกช่วงบ้านพรุถึงสนามบินหาดใหญ่ระยะทาง 7.18 กิโลเมตรเพื่อเป็นการแก้ปัญหาจราจรในเขตเมืองพร้อมกันนี้นะครับยังมีโครงการพัฒนาถนนสายริเวล่าของกรมทางหลวงชนบทเพื่อเชื่อมเส้นทางท่องเที่ยวชายฝั่งอ่าวไทยและรวมถึงถนนเชื่อมต่อด่านสุไหงโกลกเพื่อสนับสนุนการค้าชายแดนไทยมาเลเซีย ด้านโครงสร้างพื้นฐานทางรางครับทางกระทรวงคมนาคมได้มีการติดตามความคืบหน้าของโครงการรถไฟทางคู่ระยะที่ 2 ช่วงสุราษฎร์ธานีชุมทางหาดใหญ่สงขลาระยะทางประมาณ 321 กิโลเมตรรวมถึงโครงการรถไฟหาดใหญ่ประดังเบซาระยะทาง 45 กิโลเมตรเพื่อเป็นการรองรับการขนส่งสินค้าระหว่างประเทศและเตรียมยกระดับสถานีชุมทางหาดใหญ่และสถานีประดังเบซาให้เป็นศูนย์กลางโลจิสติกระดับภูมิภาค และนอกจากนี้ยังได้มีการมอบหมายให้ศึกษาการจัดตั้งตู้ละหมาดในสถานีรถไฟและสนามบินภาคใต้เพื่ออำนวยความสะดวกต่อผู้โดยสารมุสลิมอีกด้วย ด้านทางน้ำครับทางกรมเจ้าท่าได้มีการรายงานผลการขุดลอกร่องน้ำและรวมถึงการปรับปรุงท่าเรือสงขลาเพื่อสนับสนุนการขนส่งสินค้าและการท่องเที่ยวรวมถึงแผนศึกษาการพัฒนาท่าเรือรองรับเรือสำราญหรือว่าครูซพอร์ตจังหวัดสงขลาซึ่งจะเป็นแหล่งดึงดูดนักท่องเที่ยวและสร้างรายได้ให้กับพื้นที่พร้อมทั้งโครงการป้องกันการกัดเซาะชายฝั่งบริเวณปากน้ำเทพา ทางด้านอากาศบริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชนได้มีการรายงานนะครับว่าท่าอากาศยานนานาชาติหาดใหญ่มีผู้โดยสารกว่า 2.5 ล้านคนต่อปีและมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องโดยอยู่ระหว่างการจัดทำแผนพัฒนาในช่วงปี 2573 ถึงปี 2577 เพื่อขยายอาคารผู้โดยสารลานจอดอากาศยานและคลังสินค้าทางอากาศ ทางนี้นะครับทางกระทรวงคมนาคมได้มีการยืนยันว่าการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานในจังหวัดสงขลาจะดำเนินไปพร้อมกันในทุกระบบเพื่อลดปัญหาการจราจรลดต้นทุนการขนส่งและเพิ่มศักยภาพด้านเศรษฐกิจการท่องเที่ยวและคุณภาพชีวิตของประชาชนในพื้นที่ภาคใต้ตอนล่าง ในส่วนของโครงการก่อสร้างสะพานข้ามทะเลสาบสงขลานะครับโดยโครงการจะเป็นการเชื่อมพื้นที่ตำบลเกาะใหญ่อำเภอกระแสสินจังหวัดสงขลากับพื้นที่อำเภอเขาชัยสนจังหวัดพัทลุงโดยโครงการนะครับจะมีระยะทางรวมประมาณ 7 กิโลเมตรประกอบด้วยสะพานหลักและสะพานเชื่อมต่อข้ามพื้นที่ทะเลสาบโดยโครงสร้างหลักของสะพานออกแบบเป็นสะพานคอนกรีตอัดแรงแบบยกระดับตลอดแนวเพื่อให้กระแสน้ำในทะเลสาบสามารถไหลเวียนได้ตามธรรมชาติและเป็นการลดผลกระทบต่อระบบนิเวศโดยเฉพาะแหล่งที่อยู่อาศัยของโลมาอิราวดีซึ่งเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองที่พบในทะเลสาบสงขลาในจำนวนจำกัด นอกจากนี้นะครับยังมีแผนจะตั้งศูนย์อนุรักษ์และศึกษาธรรมชาติบริเวณพื้นที่เชื่อมต่อเพื่อเป็นการรองรับกิจกรรมด้านการอนุรักษ์และการท่องเที่ยวเชิงนิเวศในอนาคตอีกด้วย โดยตามแผนงานที่กำหนดนะครับคาดว่าจะสามารถลงนามสัญญาก่อสร้างได้ภายในช่วงปลายปี 2568 และสามารถดำเนินการก่อสร้างได้ในช่วงปี 2569 ซึ่งจะใช้ระยะเวลาดำเนินงานประมาณ 2-3 ปีทั้งนี้ระยะเวลาแล้วเสร็จและเปิดให้บริการอาจขึ้นอยู่กับปัจจัยด้านสภาพพื้นที่การก่อสร้างในพื้นที่ชุ่มน้ำและข้อกำหนดด้านสิ่งแวดล้อมโดยมีกรอบการเปิดใช้งานในช่วงประมาณปี 2571 ถึงปี 2572 โดยเมื่อโครงการแล้วเสร็จนะครับสะพานข้ามทะเลสาบสงขลาจะเป็นเส้นทางคมนาคมสายสำคัญของพื้นที่ภาคใต้ตอนล่างช่วยอำนวยความสะดวกด้านการเดินทางของประชาชนลดต้นทุนโลจิสติกส์ส่งเสริมการค้าในพื้นที่ชายฝั่งทะเลสาบสงขลาและเป็นการเพิ่มโอกาสการพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวชุมชนในพื้นที่โดยรอบอย่างเป็นระบบ ในส่วนของโครงการก่อสร้างทางเลี่ยงเมืองหาดใหญ่ด้านตะวันออกนะครับโดยโครงการดังกล่าวอยู่บนทางหลวงหมายเลข 425 จังหวัดสงขลาซึ่งณเวลานี้อยู่ระหว่างการดำเนินการก่อสร้างในช่วงที่สำคัญเพื่อบรรเทาปัญหาการจราจรในเขตเมืองหาดใหญ่และเพิ่มประสิทธิภาพของโครงข่ายคมนาคมเพื่อเชื่อมต่อสนามบินนานาชาติหาดใหญ่โดยขณะนี้นะครับมีความก้าวหน้าประมาณ45%โดยช่วงที่ดำเนินการก่อสร้างก็คือระหว่างทางหลวงหมายเลข 4 ถึงทางหลวงหมายเลข 135 บริเวณหน้าทางเข้าสนามบิน โดยโครงการดังกล่าวนะครับเป็นส่วนหนึ่งของแผนพัฒนาวงแหวนรอบเมืองหาดใหญ่หรือ Outer Ring Road ระยะทางรวมประมาณ 66.84 กิโลเมตร แบ่งเป็นด้านตะวันออกและด้านตะวันตก เชื่อมพื้นที่เศรษฐกิจหลักรอบตัวเมืองเข้าด้วยกัน รวมถึงสามารถเชื่อมต่อไปสู่โครงข่ายมอเตอร์เวย์สาย M84 ที่มุ่งสู่ชายแดนไทยมาเลเซียได้ในอนาคต ซึ่งจะเป็นโครงสร้างพื้นฐานสำคัญในการรองรับการขยายตัวของเมือง และรวมถึงกิจกรรมทางเศรษฐกิจในพื้นที่ภาคใต้ตอนล่าง ซึ่งเมื่อโครงการแล้วเสร็จนะครับ จะเป็นการช่วยลดปริมาณการจราจรในเขตเมืองหาดใหญ่ ให้ลดลงได้อย่างมีนัยสำคัญ เพิ่มความสะดวกในการเดินทางเข้าออกสนามบิน ลดต้นทุนด้านเวลาและการขนส่ง รวมทั้งช่วยกระจายการเติบโตทางเศรษฐกิจจากศูนย์กลางเมือง ออกไปสู่พื้นที่โดยรอบได้อย่างเป็นระบบ และเมื่อทั้งสองโครงการแล้วเสร็จนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสะพานข้ามทะเลสาบสงขลาหรือว่าทางเลี่ยงเมืองหาดใหญ่ การคมนาคมของจังหวัดสงขลาก็จะสมบูรณ์ขึ้นอย่างชัดเจน การสัญจรจะรวดเร็วขึ้น เศรษฐกิจจะกระจายสู่พื้นที่รอบนอก เมืองจะเติบโตอย่างเป็นระบบ และสงขลาจะก้าวสู่การเป็นศูนย์กลางภาคใต้ตอนล่างอย่างเต็มรูปแบบ ครับผมและนั่นก็คือเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้นะครับ ความคืบหน้าของโครงการต่างๆ เพื่อนๆสามารถติดตามได้ทาง UpFuture Channel ในตอนต่อๆไปได้เลยครับ